สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าผ้าท่านผู้ชมครับเดินทางมาบ้านแม่ใบครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านแม่ใบครับ กับพามารับชมรับฟังครับว่าแม่ใบเนาะครับเนาะกับเพิ่นฝันหรือยังเนาะครับเนาะหรือแม่ใบครับเพิ่นจะเน้นตัวใด ครับและก็แนวทางเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาครับ
ซื้อไว้สองตัวเนาะ
อ่าที่เพิ่นได้มา
คือเก่าเก่า
จะมีผู้หญิงที่มาบอกแม่เพิ่นว่า
แต่ว่า
ได้มาสิบเจ็ดตัวเดียว
รอบมาหันมาเน้นให้ศูนย์เจ็ดศูนย์กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะ
เนาะครับเนาะ งวดนี้เพิ่นได้มาหรือยังเอาเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เอาสวัสดีครับแม่ใบครับ
จ้าหวัดดี
ค่ะ
ครับ
หวัดดี
สวัสดี
สวัสดี
จ้าหวัด
ค่ะแม่
ครับแม่
ดีจ้า
สวัสดีครับ ค่ะ
ครับผม เป็นยังไงแม่ ได้ตรงงวดได้ตัวมักหรือเปล่าครับ
เออชื่อเลขเก้าดอกว่าหันใด
อ่า ครับผม
เลขเก้าชื่อแต่เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าล่ะ
ครับเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
แม่น
มักเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งตีแม่
ถ้าถ้าเลขทูบเด้อว่าเลขทูบวันพระวันที่ใดน่ะ
ถ้าเลขทูบบ่แม่ ครับ
จุดให้มันขึ้นขอเพิ่น
อืม
ค่ะ
โอ้
ยังหันมันเข่าเนาะ
แมน
แม่นค่ะ
เก้าหกหนึ่งมาหัน
เก้าหกหนึ่งแมนแม่กันเท่าไร
อืม
ไล่ลงมามันว่าไล่ขึ้นมันบ่แม่
ไล่ขึ้น อืมนี่จะเขาให้ไล่ขึ้น
เก้าหกหนึ่งเนาะแม่เนาะ
อืม
ครับ
เลยถ่า
อ่ะเอาแม่
ถ้าเลขทูบ
และเออผู้พื้นที่ ผู้ยิ่งที่เพิ่นมาได้สิบเจ็ดตรงกับแม่งวดที่แล้วเนี่ย
แล้วเขาได้หนึ่งเก้า
เพิ่นได้มาหรือบ่แม่
แมนได้มาแล้วมาหาเมื่อวานนี่
มาหาแม่เมื่อวาน
มันเลย
โอ
อืม
ว่าเอาสอ้งใส่เด้อ
ครับ
<laughs> แก
<laughs> ครับ
ค่ะ
ว่ากล้าแต่แกได้สองแสนหันเนาะแกเลยว่า
ครับ
กล้าโลดกล้าโลดกล้าโลดอยู่หันละบอกเฮา
อ่าโอ้เพิ่นได้มาแล้วเพิ่นได้มาแล้วที่แม่
ได้มาแล้ว
ครับ
แต่ว่าเอาสองใส่พะนะ
ครับ
บางหันเอาสี่ใส่
อ่า
เลยว่าเอาสองใส่ได้รอบนี้ได้โลด
เอาเพิ่นให้มาสามตัวพร้อมบ่แม่งวดนี่
แม่น
โอ
สาม้ นี่มาสามตัว
สามตัว
แต่ว่ามีตัวอื่นเด้มีตัวเดียวหนึง
อ่า
ค่ะ
มันให้มาตัวเดียว
ตรงกับตรงตรงกับตัวแม่มักบ่
ตรงกับของยาย
โอ้ค่ะตรงกันเลยเนาะ
แม่น
ครับ
มันเลยว่าเจ้าสองใจเด้อว่า
ค่ะ
อ่า เป็นตัวได้แม่สามตัว
หนึ่ง โอ้สองหนึ่งเก้าไหม
อ่า
โอ้สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
แม่น
ค่ะ
อืม
โอ้
นั่นล่ะบางหันเขาได้สี่หนึ่งเจ็ด
ครับ สี่หนึ่งเจ็ด
บัดนี้เลยได้เอาสองใส่เด้อพะนะมันว่า
อ่า ครับ
สิพันคุณพันโหลดมาโอ้ยบ่ไกล
เพราะว่า มาถามแม่ใบโค้งสุดท้ายเนาะแม่ใบเนาะที่เพิ่นว่าได้มาหนึ่งเจ็ดตรงกันเนาะแม่ใบเนาะ
แม่น แม่นอืมโค้งสุดท้ายมือเรียกออกเลยมันมา
โอ้ ครับ
มันมาเข้ากันมันเลยนำเขาเลยได้หลายเนาะเฮาบ่จ่าย
อืม ครับ อืม แล้วเพิ่นมาหาแม่ใบเมื่อวานนี่บ่ครับ
แม่นมาว่านนี่ล่ะ
อื ม อืมอืม
แต่ว่าอาจารย์อาจารย์ผู้ที่ให้เขา เอาไม้ที่เป็นเป็นอาทิตย์น้ำมนต์ไหม
ครับ
เอา
ค่ะ
มาฟาดหัวเด้อแห้ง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 มาฟาดเปี้ยเปี้ยเปี้ยลง
อืม
ฟาดใส่หัวแม่น่ะบ่ค่ะ
ครับ
บ่หัวอีนาง
โอ้หัวไอ้นางนั่น้โอ้ค่ะ
โอ
เขาบ่บอก
อืม
ค่ะ
เขาบอกแต่เลข
อืม
บอกแต่เลขก็ดีแล้ว
ค่ะ
อืม
<laughs> เนาะคันมันถือกอ่ะ
แม่นค่ะแม่
ครับ
อืม
โอ้ ได้มาตรงกับกันเลขแม่ใบ
แม่น
แม่ใบ เอาแม่ และที่แม่มักหนึ่งศูนย์ไอ้ที่มาถามที่แรกนี่
บ่บ่เอา
อ่าหนึ่งศูนย์ตัดไป
ยายบ่เอาอือเพราะว่าเสี่ยงแล้วมันบ่เข้าแหม
ตัดไปเนาะแม่เนาะ อ่า
อืมค่ะ
ครับ
เออก็ลองเบิ่งนั่นแหล้วไปเสี่ยงเขียนเสี่ยงซื่อบ่ได้ไปซื้อ
ครับ อืม
ค่ะ
เอ้าคือมิดแท้ว่าซั่นบ่เอาดอก
อืม ครับ
รอบนั้นเลายายเสี่ยงอิหยังนั่นน่ะว่ามันบ่เข้าเลยบ่เอารอบนั้น
อืม
จ้ะ
ก็ได้เนาะ
ครับผม
อืมค่ะแม่
ก็เลยมาตรงไอ้ที่ผู้ยิ่งที่เพิ่นมางวดที่แล้วที่มา
แม่น
บอกหนึ่งเจ็ดงวดนี้เพิ่นก็ได้มาหนึ่งเก้าตรงกันกับพ่อแม่
แม่น แล้วได้มาเท่านี้แหมเขาบอกตัวเดียว
โอ้ ครับเอาเลยแม่มักตัวใดงวดเนี่ย
อักดึงเก่าแล้ว
หนึ่งเก้า
อืม
ตัวเดียวบ่แม่
แล้วเดียวครับเอาสองคือมันบอกละ
ครับ
สองใจ
สองไซ
สองหนึ่งเก้า
อ่า ครับ
มันว่าได้เท่านี้แม่มันว่า
อืม
แล้วเลยเลยหาเลขถูกเท่านั้น
อืม
เดี๋ยวนี้
แต่แม่ใบก็มักคู่เดียวเก้าหนึ่ง
แม่นแม่นอีหลี
เก้าหนึ่ง
ตัวตัวมันตัวรองซื่อคิดว่ามันศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะ
ตัวใดตัวร่องแม่
โอ้ค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอ้วนหยังก็ศูนย์
ศูนย์เก้ากับศูนย์
เก้าศูนย์ตัวร่อง
แม่น ก็ศูนย์หนึ่งเก้าตัวรองเนาะ
อืมแต่คันเก้าศูนย์เก้าศูนย์นี่เป็นตัวร่องมักเป็นตัวร่องที่แม่
ว่า แม่น
โอ้ ครับ อืมท่านผู้ชม ถ้าเลขเพิ่นมาตรงกับเลขแม่นี่ก็เห็นคืองวดที่แล้วมาแม่
อืม
หนึ่งเจ็ดฟันตัวเดียวกันเลย
บัดนี้คือคันเฮาไปเสี่ยงธูปว่ามันปั้นผ่านนี่คันได้จั่งถือคักโลด
ครับผม
ค่ะ
อีหลีเพราะว่าเราบ่ได้ฝันเนาะ
อืม ครับแม่
เราถ้าแต่เลขธูปแล้วพ่ออยู่นี่ก็สิไปขอเพิ่นคือกัน
อืม ครับ
ขออยู่วัดภูนี่
อืม
อืม
วันที่สิบสามนี่บอกค่ะแม่
เออเพิ่นไปขอวันที่สามยามแลงเพิ่น
อืม
มาจั่งซี้เพิ่นว่าโอ้ได้ตัวเดียวสิบเจ็ดว่าซั่นเลา
อ
อ่า
ว่า
ืม
ไอ้งวดเมื่อกี้เนี่ยมันบ่แม่
เออ เลาบ่เคยซื้อเลขจักเที่ย
อืม ครับ
เลาก็ยังได้หมื่น
อืม
คันจะซื้อ
อืม
เลาได้หมื่นหนึ่งอยู่คันจะซื้อพะนะเลาว่า
อ่า ครับ
จะเพิ่นเสี่ยงเซียมซีได้
เอ้า แล้วแม่แล้วผู้ยิ่งไงผู้ที่เพิ่นมามาบอกแม่นี่เพิ่นอยู่บ้านนี่บ่
บ่
เพิ่นอยู่คนละบ้านบ่
พู้นบ้าน นาปู
บ้านนาปูอยู่นาปู
อืม แม่น
โอ้
อืม
เพิ่นมาหมู่บ้านติ
เออเพิ่นเอาเงินมาลงตู้
อืม
ว่าถูกหลายจั่งซี้ก็ลงลงตู้ให้ปู่เที่ยละหมื่นซี้แหม
อ่ะครับ
โอ้ค่ะ
วัดภูนี่ล่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แกไปเสี่ยงได้ก็ตกลงมาเนาะ
อืม
ตอนตกลงมาเลาตกสองไม้เด้ว่าหั้น
ครับ
เลาบอกว่าตกสองไม้ไม้หนึ่งเป็นสิบเก้า
ครับ
ไม้หนึ่งเป็นสิบเจ็ด
อ่า
ค่ะ
เลาก็เลยว่าตัวนี้มันพันออก
อืม
เลาเอาตัวนี้นำกัน
อ่า
สิบเก้าคือกันมันมาสองไม้พะนะมา
สิบเก้า อืม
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 รอบว่างหั้นมาสองไม้เด้พะนะสิบ
ค่ะ
อืม
เจ็ดกับสิบเก้ามันว่าจั่งซี้สิบเก้าบ่ออกเรานำเลยงวดนี้ว่าจั่งซี้แหม
อืม อ่า
เอ้าก็ซื้อไว้แล้วก็เลยวาจั่งซี้
อืม
บอกกับมันเมื่อวาน
ครับ
อ่าเมื่อวานเรียกเขาเจ้าไปเอาได้ตัวนี้แล้วเอาได้ก็สร้างแล้วเนาะ
อืม
ได้แล้วเด้อว่าซั่นดอก
อืม
ว่าซื้อตอนต่องวดเนาะ
เอาเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นมาว่า สิบเก้าตัวเดียวเพิ่นมาบอกแม่
แม่น แม่น
โอ้แม่ก็เลยว่าตรงกันกับเลขแม่พอดี
แม่น
ถ้าของเป็นเลขแม่แม่มักนี่คือสิบเก้ากับเก้าศูนย์ตัวร่องเท่านั้น
เก้า แม่นเท่านั้นล่ะคือว่าหันกับสิบเจ็ดกับอันเจ็ดศูนย์เนาะ
อืม เออแม่น
ตัวร่อง เออซ้ำเนี่ย
แต่ว่าแม่ก็ว่าฟันงวดที่แล้วอ่ะมือนั้นแม่ว่าสิบเจ็ดเลยตัวเดียว
อืม ว่าไปเจียงได้ตัวเดียวกันเนาะเน้นเน้นบอกบนพร้อมเด้
อืม อ่าได้ตรงกัน
แม่นค่ะ
ครับ
ได้มักบนคักเด้คันบ่มักบนสิบ่ได้หลายปานนั้นเด้
อ่า อืม ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
มักบนบอกผู้ใดก็ว่าเน้นบนเด้อเน้นบนเพราะว่าสิ้นเทิงเฮียนเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
มันบ่ได้อยู่ตารางสิมันอยู่เทิงขึ้นไปพุ่นแม่
อืม อืม
ยายเอาหาใส่มันเป็นสี่ น้ำบันไดเขาเจ้าแม่สมัยตะกี้บันได
ครับ
มันมีหาคันเด้เนาะ
ค่ะ
เฮียนต่ำๆสมัยเรา
อืม อืม
โอ้ยคันฝันคืองวดวังหันมั่นใจคักเด้อว่าซั่นดอก
โอ้ฝัน
ในเฮียนก็เต็มทั้งนอกก็เต็มเนาะมีแต่สิ้น
ครับ โอ้
ยังมันสิหลายคักแท้หั่นเด้
ฝันว่าเนื้อ
อืม
เนื้อเต็มเฮี้ยนนี่ฝันแม่นอีหลีเนาะแม่เนาะ
เนี่ย อันเป็นเกยนกซ่านก็เต็มเข้าไปในเฮียนก็เต็มมีแต่สิ้น
อืม ครับ อืม
ห้อยไว้สิเป็นนั่นแม่สิเอาไปแขวนตากจังซี่แหม
อืม ครับ โอ้
โอ้ยยายก็ว่าบุญแล้วภาษาเฮ็ดห้อยไว้ห้อยสิเอาไปตากสูงสิเนาะ
อืม ครับ
ตีไปว่าตีมือแล้วบุญเด้อสูบุญบุญบุญบ้างสิแล้ว
อ่า
อืม
ได้หมดทุกคนอยู่เด้อล่ะเราแถวมันมันนี่มันนี่ได้หมดอยู่มันบ่ละหยัง
อืม ครับ เพิ่นมาอ่าเมื่อวานนี่เพิ่นมาหาแม่ตรงกันเลขตรงกันเลยเอาเพิ่นมาถามแม่บอกว่า
แม่นเออ อืม
แม่ได้ตัวใด
ถาม
อ่า
ถามซะก่อนจังสิไป
อ่า
จังสิไปฟังเอาเลขถามซะก่อนซื้อเก้าหนึ่งหั่นดอกเก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์บอกกับมัน
อ่า อ่า ครับ
เดี๋ยวค่อยไปเอามามันสิตรงกันบ่มันเลยว่าจั่งซี้
อ่า ครับ
ตรงแล้วยายตรงแล้วตรงแล้ว
อ่า
ตรงกันแล้วว่าซั่นว่า แต่ว่าก็บ่มีลอตเตอรี่บ่มีขายตัวนี้
อืม ครับอืม
แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ว่ามันมาจะมักสองเจ็ดบ่ก็มักอยู่แล้วแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปเอาเลขบ่เลขเฮาเนาะ
อืม
ก็รับฟังไปไว้จังซี่นะ
อืมครับแม่
มันบ่เลขเฮาก็ฟังไปก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ อืม
แต่ว่าส่วนมากสิมั่นใจเลขเจ้าของเนาะค่ะแม่
แม่น
แม่อืม
ค่ะ
แต่ว่าเรียกเขาเจ้ามาตรงนั้นตรงนี้นะมันสิเป็นค่าพี่เห็นบ่บ่เอา
อืม ครับ
เขาเจ้าสิถือกระสาธุแม่นบ่ล่ะ
อ่าเพิ่นแต่ว่างวดนี้เพิ่นได้สามตัวมาบอกแม่นำบ่
แม่น
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้าคักแล้วมันเขียนให้ว่า
ครับ ครับผมเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้เด้อครับ ครับท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอครับ แม่ใบเด้อครับผมงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผู้ยิ่งที่มาบอกแม่ใบครับงวดที่แล้วที่เพิ่นได้มา สิบเจ็ด งวดนี้ครับเพิ่นได้มาตรงกับแม่ใบ เพิ่นได้มาสามตัวครับสองหนึ่งเก้านะครับเนาะหนึ่งเก้ากับกับตรงกับ แม่ใบครับผม แม่ใบครับชอบพี่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นาะแม่เนาะ
อืม
ครับผมหนึ่งศูนย์นี่แม่ว่าตัดไปเลยครับผมครับ
บ่เอา
อ่าแม่ว่าตัดไปเลยครับเน้นที่หนึ่งเก้ารองเก้าศูนย์ครับเลขผู้ยิ่งที่มาบอกแม่ใบ สองหนึ่งเก้าตรงกัน ครับ
เลขฝันบ้านได้
อ่าเลขฝันท่านใดเนาะแม่เนาะ
ถ้าถ้า
ครับ
รอเลขถูกบ่
รอมาย้ำอาจจะวันที่สิบหกตอนเช้าบ่แม่ เนาะแม่เนาะ
แม่นสิบห้าก็ได้บ่มาสิบห้าก็ได้
ครับผม ครับเอาครับ
เพราะว่าคันคันสิบหกว่ามาใหญ่โอ้ยบ่
อ่าได้ครับได้
ว่ามีเบอร์โทรอยู่
ครับผม
ค่ะ
อ่าครับ
บ่หันก็เน้นได้แต่ว่าคันยานบ่ถือเขาสิบ่ด่ากูบ่
<laughs> เอาท่านผู้ชมครับฝากไปที่เก่าครับผมครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ
ก็เลยว่าโอ้ยบ่โทรดอก ดวงไผดวงมันซะเนาะ
เงินไหลน่องท่องในเขาทุกท่านครับ
บ่ถือเขาสิด่าดอก
พอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ่าวเถาสวัสดีครับ
ย้านคนด่าหั่นเด้